รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
บางทีเกี่ยวกับเพื่อนมันก็เป็น
อือฮึ
แต่เพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนส่วนใหญ่แล้วต้องหวังดีทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ได้หวังไม่ดีแต่เพื่อนคนนี้ไม่ได้ชวนให้เข้ามา
ใช่ อืม
เพียงแต่ว่าเพื่อนเขาซื้อบ้านใหม่ก็อยากจะ
ใช่
ชวนเขามา
อืมดันมาถูกใจเอง
ดูมาเที่ยวบ้าน มาโชว์บ้านของเขา
<laughs> เออมาถูกใจเองนะคะค่ะ
<laughs> ครับ แล้วคือเวลาเราไป วิเคราะห์ที่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องไล่ให้ครบทั้งหมด4 หลักด้วยกัน4 หลักครับ4 หลักก็คือ
อืม ปัจจัยต่างๆใช่ไหมอาจารย์
1 ทิศทางและสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
ทิศทางสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ฤกษ์ที่เข้ามา
ค่ะ
และกับดวงของเจ้าบ้าน
สี่อย่าง
ครับ4อย่างให้ครบเพราะงั้นในนี้
อืม
ตัวบ้านล้มเหลวตรงนี้เนี่ยตัวบ้านนั้นเกิดจากองศานี้ไม่ถูก
อืม
เพราะงั้น
ทิศทางไม่ถูกแล้ว
ยังไง ก็ ยังไงบ้านหลังนี้ใครมาอยู่ไม่ล้มเหลวมากคือถ้าดวงดี ก็เขาก็ยังอยู่ได้นานหน่อย
อือฮึ
ถ้าดวงไม่ดีก็อยู่ได้สั้นหน่อย
แสดงว่าถ้าสมมติ
ก็คือต้องไม่ดีแน่นอน
คนดวงดีมาอยู่เขาก็อาจจะไปเรื่อยๆแต่เมื่อเขาดวงเขาอ่อนแอหรือดวงเรียกว่าในช่วงดวงที่ไม่ดี
ครับ
ก็จะตกเหมือนกันทุกคนถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
อืม
คือต้อง ไล่จนถึง ต้นเหตุจริงๆอะว่า
ค่ะ
แล้วทำไม บ้านอื่นไม่ไปซื้อต้องมาซื้อบ้านหลังนี้ครับเพราะงั้นเราก็ต้องไปได้แต่ไล่ไปถึงตัวดวง
ใช่ ค่ะ อืม
มันก็สะดุดที่ดวงเพราะ
อืม
ดวงในช่วงที่เขามาซื้อตรงเนี้ยเพราะงั้นดวง
ค่ะ
กำลังสะดุดตกต่ำพอดี
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้น เนี่ย แต่ตกต่ำถ้าเขายังไม่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาตกต่ำเขาก็อยู่ได้นานหน่อย ก็อยู่ไปได้เรื่อยๆ
เพราะเป็นแค่ดวงตกต่ำดวง
เพราะดวงตกต่ำแต่บ้านเขาดีอ่ะ
บ้านเขาถูกต้องอ๋อพอเข้าใจ
เพราะงั้นเขาก็เสียหาย
ค่ะน้อยหน่อย
ดวงมันแย่ก็คือน้อยหน่อยเพราะงั้นเขาก็ไปได้อีกเรื่องสมมุติว่า หนึ่งช่วงวัยจรเนี่ยมัน10 ปี
ค่ะ
ครับสมมุติว่าตรงเนี้ยคือ10 ปีไม่ดีทั้งหมดละแต่ถ้าว่าไอ้เงินทุนของเขาเนี่ย
ค่ะ
บ้านมันดีไอ้ตัวดวงเสียหาย มันก็ สะดุดหรือมีปัญหาหรือเกิดอะไร ต่างๆที่ล้มเล้าเข้ามามันไม่มากมีตัวช่วยเพราะงั้นเขาสามารถอยู่จนถึงครบ10
ค่ะ ค่ะ
ปี
อือฮึ
พอเข้าปีที่11พับเขาก็ดีขึ้นแล้วนี่
อืม
นะพอเปลี่ยนถนนชีวิตใหม่อาจจะดีขึ้นแต่บางทีอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
อืม อืม
มันมีสองอย่างอ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งดีแล้วก็เป็นไปได้ทั้งไม่ดีแต่ถ้าพอมันดวงมันดีขึ้นพับมันก็จะ
ค่ะ
ดีขึ้นได้ละ
ค่ะ
เพราะบ้านเขาดี
อืม
ดวงมันไม่ดีหมดแล้วนี่
ค่ะ
เพราะงั้นบ้านดีดวงดี
ค่ะ
มันก็เจริญก้าวหน้าอีก
อ
มันืก็ยังไปได้รอดบ้านก็ยังอยู่อย่างปกติสุข
ม อืม
นะไม่ต้องถูกยึดครับเพราะงั้นก็คือไล่ไปแล้วก็เจอว่า ต้นเหตุที่มาอยู่ตรงเนี้ยเพราะดวงมันพามา
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ย มันจึงมีคำคำเนี่ยตลอดเวลาว่า อะไรจะเกิดจากการกระทำ แล้วเราทำอะไร มันอันดับแรกมาจากดวงก่อน
อือฮึ
เพราะดวงมันดี มันก็คิด ในเรื่องที่ถูกแล้วทำแล้วก็ได้ดี
ค่ะ
เวลาดวงมันตกมันก็คิดในเรื่องที่ผิดแล้วก็ทำออกมาก็ไม่ดี
อืม
เสร็จแล้วก็วิบัติ
ดวงไม่ดีก็พาไปหาบ้านที่อาจจะทิศผิดองศาผิดอะไรอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ ครับเวลาดวงดีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็พาเขาไป เจอไอ้หมู่บ้านที่ดี
ค่ะ
ครับอยู่แล้วก็ยิ่งเจริญขึ้น แต่ดวงมันตกพับมันก็พาเข้ามา
อืม
อยู่บ้านที่บ้านแบบเนี้ยที่ตรงเนี้ย
อือฮึ
ทีนี้ปัจจัยหนึ่งก็เกิดจากดวง ปัจจัยหนึ่งเกิดจากเพื่อน
อืม
ถ้าเพื่อนไม่มาซื้อบ้านหลังนี้ ไม่มาชวนเขามาเขาก็ไม่มาแต่เพื่อน
<chuckles> ค่ะ อืม
มันก็เพราะเพื่อนมันเป็นเพื่อนรักกันอ่ะ
อืม
ก็ย้ายบ้านใหม่ก็อยากจะชวนมาอวด
อะฮะ
ครับไม่ได้คิดอย่างอื่น เพื่อนก็ไม่ได้ชวนให้เขามาซื้อนะ
คือ
คือเขา
ถูกใจเองค่ะ
ดูแลถูกใจ ก็เลยตัดสินใจ
อืม
มาซื้อ
ค่ะ
ผลสุดท้าย
ทำ
ทั้งตัวเขาและเพื่อน
ต้องย้ายหมด <laughs>
ย่ำแย่ ย่ำแย่ไปตามๆกัน
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
ย้ายบ้านใหม่ก็อยากจะชวนมาอวด
อ่าฮะ
ครับไม่ได้คิดอย่างอื่น เพื่อนก็ไม่ได้ชวนให้เขามาซื้อนะ
คือ
คือเขา
ถูกใจเองค่ะ
ดูแลถูกใจ ก็เลยตัดสินใจ
อืม
มาซื้อ
ค่ะ
ผลสุดท้ายย่ำแย่ไปตามๆกันเพราะฉะนั้น
อืม
ชีวิตเรา ชีวิตทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยแรก อยู่ที่ดวงดวงนี่สำคัญมาก
อือฮึ
เวลาดวงดี มันก็จะคิดถูก ทำออกมาก็จะได้
ค่ะ
เวลาดวงมันไม่ดีมันก็คิดผิดทำออกมาแล้วก็เสีย เพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ย ดูแลดวงให้ดีเนี่ยสำคัญที่สุด
อือฮึ
โดยประเพณีคนจีนเนี่ยก็จะถึงสิ้นปีทีนึงเนี่ยเขาบอกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าแช่แก่มึง
ค่ะ แปลว่าอะไรคะอาจารย์
แช่แก่มึงก็คือ ตรวจดวงชะตาทั้งครอบครัว
อ
ครับ
ืม
เพื่อที่จะให้ รู้ว่าปีหน้ามันเป็นยังไง
อือฮึ
ควรจะปรับตัวยังไงควรจะทำยังไงเพื่อให้ปีหน้าไม่วิบัติ
อืม
ครับอันนี้คือโดยประเพณีคนจีน จะมีคำเนี้ยภาษาจีนก็เรียกแช่แก่เมือง แช่ก็คือตรวจ ชะตาของครอบครัวทุกคน
ค่ะ
ว่าปีหน้าเป็นยังไงอันนี้คือโดยประเพณี
อือฮึ
เขาจะทำกันแต่มารุ่นหลังรุ่นหลังมันก็ประเพณี นี้ก็มันเจือจางไป มันก็หายไป
อืม
เพราะงั้น ก็ นานาจิตตังก็ต่างคนต่างคิดเพราะงั้นไอ้เรื่อง
ค่ะ
แชร์แก่มึงก็คือตรวจชะตากรรมของทุกคนมันก็ค่อยๆหายไป แต่สมัยโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
สมัยแม่ผมอยู่เขาก็ทำแบบนี้
อืม
นะอาจารย์
เหมือนกับว่าถ้
มา ให้สิงแสตรวจดู
าสมมุติว่าช่วงไหนดวงดีปุ๊บทำอะไรทำเลย
ครับ
เดินหน้าเต็มที่แต่ถ้าไม่ดีก็อาจ
พอรู้ ครับ
จะได้รอบคอบถูกไหมอาจารย์
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ว่าตรวจดูแล้ว ในครอบครัวคนไหน ดวงชะตานี่ ไม่ดีมีเรื่องวิบัติ
ค่ะ
ข้อแรกเขา คนเนี้ย ให้ห้ามเดินทางไกล
อืม
อยู่เฉพาะ ในตัวจังหวัดตัวเอง
อือฮึ
แล้วทำอะไรต้องรอบคอบหน่อย
อืมนี่ไง
ครับ แต่มันก็มี คนไหนชะตากรรมเขาก็มี การปรับชะตากัน
ค่ะ
แต่คนที่ดีอยู่แล้ว ปกติก็ไม่ต้องทำอะไรคนที่ไม่ดีก็จะมาปรับชะตาเพื่อไม่ให้เลวร้าย ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย case study ที่อาจารย์นำมาเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเออยากจะบอกว่ามันมีประโยชน์แล้วมันเป็นเกร็ดความรู้ที่ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
เราควรเหมือนกับว่าให้รอบคอบหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยดูตรวจดูดวงชะตาหรือปรึกษาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะงั้นเนี่ยทำไมเขาเวลาจะทำอะไรถึงต้องดูฤกษ์อ่ะ
นั่นน่ะสิอาจารย์
ครับดูฤกษ์ มันก็ทำกันทุกวันนี่มันเจาะจงเฉพาะวันนี้ทั้งจะดีวันนู้นจะไม่ดี
อืม ค่ะ
ครับเพราะมันเป็นตัวที่เราชี้ให้เขามองไม่ได้ว่าตัวไม่ดีอยู่ตรงไหนมันมองไม่เห็น
อืม ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าพอทำผิดพับมันเกิดอย่างนั้นจริง
ถูกต้อง
ครับเพราะงั้น ตัวที่จะเกิดหรือไม่นั้น เราต้องไปดูว่า ความเป็นจริงมันเป็นไหม
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย เขาถึงยึดตัวความจริง3อย่าง
อือฮึ
ครับอย่างที่หนึ่งก็คือมองเห็น
อืม
แล้วเราเมื่อเราเห็นแล้วเราก็รู้ได้ละ
ค่ะ
ว่าโอเคครับทำตรงนี้เนี่ย โอกาสจะผิดมันเป็นยังไง เพราะงั้นตัวรู้ได้แล้วคาดเดาถูกเพราะอะไรเพราะจากสถิติที่เขาเห็นมาที่รับรู้มาเนี่ยพอคนนี้ทำแบบนี้ผลสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ จะเกิดผลแบบนี้ค่ะ
มันเจอได้เจอบ่อยอันนี้คือตัวความจริงตัวหนึ่ง
ค่ะ
ความจริงตัวที่สองก็คือว่าด้วยเหตุกับผล เพราะงั้นทุกอย่างต้องมีเหตุผลนะ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้น เมื่อคุณทำเหตุแบบนี้ มันก็จะต้องเกิดผลอย่างนี้ ครับก็เหมือนกับคุณเอาเม็ดมะม่วงไปปลูกผลสุดท้าย
ก็ต้องได้มะม่วง
เป็นต้นมะม่วงผลออกมาก็ต้องเป็นมะม่วงมันจะเป็นละมุดเป็นลางสัตว์มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อืม
มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับก็เหมือนอย่าง ที่ผมเคยยกตัวอย่างด้วย ยกบ่อยว่าเข้าไปในซอยลึก
ค่ะ
แล้วก็ ไปเปิดร้านแล้วก็จับองศา ทิศทางดูดวงดูฤกษ์ ทั้งหมดเนี่ย 100% ดีหมดอ่ะถูกต้องหมดดีหมดอ่ะ
ถูกต้องหมด ทุกองศาทุกฤกษ์อะไรดีหมดทุกอย่าง
ครับ แต่มันต้องเดินเข้าไป ตั้ง100 เมตรอ่ะไม่ต้อง100 เมตรอ่ะ10 เมตรก็พอแล้ว
10 เมตรก็เหนื่อยแล้วอาจารย์
แต่ไอ้ร้านข้างนอกเนี่ยรถจอดพับซื้อแล้วหยิบขึ้นรถได้แล้วใครอ่ะเขาจะจอดรถแล้วเดินเข้าไป10
อืม
เมตรแล้วต้องขอบหิ้วออกมา เพราะงั้นอันนี้เนี่ยเราใช้สามัญสำนึกก็รู้ละว่าด้วยเหตุผลอ่ะมัน
ใช่ค่ะ อืม
ไม่สมเหตุผล
อืม
คุณมีเหตุลำบากแบบนี้
อืม
แล้วใครอ่ะเขาจะต้องการลำบาก
อืม
เพราะงั้นตรงนี้ว่าด้วยเหตุและผล
อืม
ครับ แล้วตัวฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นอันดับที่3
ค่ะ
ทั้ง3อย่างเนี่ย ต้องให้เข้ากันได้
ค่ะ
ต้องหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้ว ต้องสองก็ต้องให้มันได้แล้วอันดับที่ 3ถึงมาฮวงจุ้ยเพราะงั้นอะไรนี่3ขั้นตอนตรงนี้ต้องครบ
สาม อืม อืม
ต้องให้ได้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยอย่างเดียวแล้วก็ดีแล้วก็ดีมันไม่ใช่
อืม
ครับเพราะงั้นทุกอย่างต้องมี ต
ต้องมีองค์ประกอบให้ครบ
้องมีองค์ประกอบและต้องมีเหตุมีผล
ค่ะ อืม
ไม่ใช่บอกว่า ชี้แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ชี้แบบนั้น คือมันทั้งหมดต้องมีตัวสถิติที่เกิดขึ้น
อืม
ต้องมีความคำว่า มันสาเหตุ
ค่ะ
ต้องมีตัวสาเหตุ
ค่ะ
ต้องมีสาเหตุตรงนี้ก็ต้องมีตัวที่ เคยต้องเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะงั้นก็คือตัวสถิติ
อืม อืม
เพราะงั้นทั้งหมดต้องมาจาก มีเกิดขึ้นจริง และเราทั้ง
อืม มา
มาใช้กัน ถ้าไม่มีเกิดขึ้นจริงตรงนี้ไม่ใช่ความจริงละ เพราะงั้นมันไม่ได้ความจริง ครับ
อืมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะเรายังอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์เช่นเคยค่ะสำหรับดวงแรกในวันนี้ที่ท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาฝากกันนะคะก็คือดวงของคุณพันธ์ค่ะอาจารย์จากกรุงเทพนะคะเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันอาทิตย์ที่
ครับ
11 ธันวาคมค่ะ
ครับ
2503 ค่ะเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ครับดวงนี้นับจีนอายุ 58เก่งหลายอย่าง
ค่ะ
1พูดเก่ง 2ทำงานเก่ง
ค่ะ
4คิดเก่ง 5เรียนรู้อะไรได้เก่ง
ค่ะ
ครับแต่มีจุดยืนตัวเองสูง ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆคิดอะไรทำอะไร
อืม
คนอื่นทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ
อือฮึ
เพราะงั้นเขาก็ต้องทำเอง
ค่ะ
แต่ดวงนี้อะไรที่เขาทำเองเขาจะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
แต่อะไรที่ให้คนอื่นทำมักจะติดปัญหาตัวนี้ ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะเพราะตัวเองเก่งไงอาจารย์
แต่ว่า ครับ แต่ว่าเวลาเชื่อเขาปักใจเชื่อนะ
ค่ะ
และดวงนี้ เรื่องรักใครแล้วรักก็ปักใจรัก รักใครก็รักคนนั้นเลยปักใจเลย
ค่ะ
เพราะงั้นพอปักใจรักเนี่ยมัน ก็ติดตัว เขาติดตัวหึงหวงอ่ะ
อืม
เพราะงั้น คู่ครองต้องทำอะไรให้อยู่ในร่องในรอยนะ ผิดร่องผิดรอยเนี่ยไม่ได้เลย
เดี๋ยวอารมณ์เสีย
อารมณ์ไม่ดีละ
<laughs> ค่ะ
เพราะงั้นดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นดวงที่เสียโอกาส มีโอกาสแต่มักจะไม่ได้
อือฮึ อืม
เพราะว่าดวงเขาเนี่ยถูกปิด ถ้าดวงนี้
อืม
เมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ดี
ค่ะ
ดวงนี้ ตัวต้นชีวิตนั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จะว่าไม่ค่อยดีก็ไม่ได้นะวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่ดีมาก วัยเด็กก็คือช่วงไหน ก็คือช่วง ก่อนอายุ 22
ค่ะ
ก่อนอายุ 22 เนี่ยเป็นช่วงที่ดี ครับแล้วก่อนอายุ 42 เนี่ย เป็นช่วงที่ ทำอะไรสมหวัง
อืม
เพราะงั้นเราต้องถือว่าช่วงต้นชีวิตเนี่ย นะส่วนดีก็มีเยอะแต่ว่าโอกาสผิดหวังก็มี
ค่ะ
เข้ามาอายุ 42 เป็นต้นมาเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวปัญหาเกิดละ
อือฮึ
มักจะติดขัดมักจะไม่ได้ มักจะมีเรื่องคู่แข่ง มักจะเรื่องผิดพลาด ทั้งที่เขาก็เป็นคนเก่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนรอบคอบนะ เป็นรอบคอบมากแต่พอดวงมันไม่ดีรอบคอบยังไงมันก็ไม่ดี
อืม ค่ะ
เพราะดวง มันพาไป แต่พอเข้า อายุ 52 เนี่ยก็คือ
เป็นไงคะอาจารย์
ในช่วงพ.ศ. 54
อือฮึ
เพราะงั้น ครับช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เสียโอกาสละ
อือฮ
ครับ
ึ
แล้วเป็นช่วงที่มีตัวบาดเจ็บเข้ามา
อือฮึ
คือบาดเจ็บและเสียตังค์
อืมบาดเจ็บและเสียตังค์หมายถึง
คือเจ็บตัวด้วยเจ็บใจด้วยไม่ใช่เจ็บตัวก็เจ็บใจ
อ๋อฮะ
ครับ แล้วต้องเสียตังค์ด้วย เพราะงั้นจะเป็นช่วงที่และตัวที่เกิดขึ้น
อืม
เห็นชัดๆก็คือ
ค่ะ
ช่วงอายุ59ไม่ใช่ช่วงอายุ57พ.ศ.
57
59
ค่ะที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
พ.ศ. 59 ครับ 57เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเป็นเวลา5ปี จะมีตัวบาดเจ็บละ
บาดเจ็บก็คือจะ
คือไม่ใช่เจ็บใจก็เจ็บกาย
อื
ครับเจ็บใจก็คือเสียหาย
ม อือฮึ
เจ็บกายก็คือเกี่ยวกับเรื่
เลือดตกยางออกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
องสุขภาพ ครับ ฮะก็มีสิทธิ์ที่จะเกี่ยวกับตัวนี้เพราะงั้นก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวัง ให้ดีแล้วก็ ตั้งใจ รับเหรียญไปแก้
ใช่ค่ะ
นะฮะทุกๆปีเพราะการแก้ครั้งละ1ปี
ใช่เหรียญมีอายุ1ปีหรือว่า
ครับ ฮะ
อาจจะมีอาจารย์บางทีอาจารย์จะให้เป็นเหรียญประจำเดือนนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้นะคะดวงถัดมาค่ะดวงคุณบอลจากจังหวัดนนทบุรีนะคะอาจารย์
ครับ
เป็นคุณผู้ชายค่ะเกิดวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2528 เวลา 20:45 น.ค่ะ
ครับ ปีนี้อายุ33 ตั้งแต่อายุ29เป็นต้นมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นเวลา5ปีพอดี
29 33
รวมทั้งปีนี้5 ปี
ใช่ใช่5ปีพอดีทำไมคะอาจารย์
ครับ เพราะงั้น5ปีนี้เนี่ย มีตัวอุบัติเหตุ
อืม
คำว่าอุบัติเหตุก็คืออะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด
ค่ะ
ครับเพราะงั้นอุบัติเหตุตัวนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเสียตังค์ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง เสียตังค์ คือ อุบัติเหตุตรงนี้12วัน12วันจะเกิดขึ้นกับเขา1วัน
อือฮึ
เป็นเวลา5ปีที่ผ่านมา
อุบัติเหตุของอาจารย์ไม่ใช่แบบอาจจะไม่ใช่แบบเลือดตกยางออกแต่อาจจะเป็นที่อะไรที่ไม่คาดฝันที่จะได้แล้วไม่ได้นี่ใช่ไหมอาจารย์
คือข้อแรกคือเสียตังค์
ค่ะ
1เสียตังค์
อืม
2ผิดหวัง
อือฮึ
3สุขภาพ
อืม
ครับแต่ในนี้มีบาดเจ็บไม่มากนิดหน่อย
ค่ะ
เพราะงั้นเรื่องบาดเจ็บต้องถือว่า น้อยมาก
น้อยน้อยมากใช่ไหมคะ
น้อยมาก แต่มันมีตัวเป็น ครับเพราะงั้นแต่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายละ
ค่ะโอ้ดีจัง
ครับ พอหลังจากปีนี้ไปตัวนี้ก็หมด
ค่ะ
แล้วดวงนี้เป็นดวงเก่ง มีความสามารถมากไหวพริบปฏิภาณ
ค่ะ
ดีเหตุการณ์เฉพาะหน้าไว
อืม
และดวงนี้เรียนรู้อะไรได้ไวมากไวกว่าคนอื่น
อือฮึ อืม
ครับ ตอนนี้ อายุยังย้อนน้อยอยู่
ค่ะ33 เอง
ดวงนี้เนี่ยอนาคต มีอนาคตที่ดี
อนาคตดีนะคะ
ครับ เพียงแต่ว่า ต้องปรับดวงให
ค่ะ
้ตัวขัดแย้งนั้นให้หายไป
อือฮึ
เพราะมันติดตัว ถนนชีวิตเนี่ยติดตัวขัดแย้ง เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ดวงเขา การเงินเนี่ยเขามีพร้อมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
แต่ว่ามีเงินเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใช้จ่ายเมื่อนั้น
อืม
แม้กระทั่ง ให้ใครยืมเงิน
อืม
ยืมแล้วเนี่ย
มักไม่ได้คืน
ได้คืนเนี่ยน้อยไม่ได้คืนเนี่ยจะมาก
ค่ะ
มักจะเป็นอย่างนี้เพราะงั้นตัวนี้คือเป็นตัวติดลบสำหรับดวงเนี่ย ที่มาดูดวงคนนี้จริงๆอายุน้อยนะ
ใช่ค่ะถือว่ายังน้อยจ้ะ
ดวงนี้ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆหรอก
อืม
ครับ เพราะงั้น เขายอมมาเชื่อเนี่ยผมว่าเขามีบุญ
อืม
เพราะ การเชื่อไม่ได้ทำให้เขาเสียหาย โอกาสเขาดีขึ้น
ค่ะ
ความดีเขาเกิดนะเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ย 5 ปี นะมีตัวอุบัติตัวนี้คือตัวที่ไม่คาดคิดอ่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าเราแก้ตรงต้น5 ปี ตัวไม่คาดคิดตัวนี้ไม่เกิดละ
ไม่เกิดอือฮึ
แต่คำว่าไม่เกิดก็ไม่ได้คือ100เกิดเพียง25 เพราะงั้นกระทบกระทั่
ก็คือ นิดหน่อยใช่ไหมอาจารย์
งแค่ตกใจ
อ๋อ
นะเพราะงั้น ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ
มากมาย ในศัพท์ของฮวงจุ้ยเนี่ยครับว่าวิชาฮวงจุ้ย เป็นวิชา ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับฝืนฟ้าลิขิต
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ขอฟ้าขอดินขอพระขอเจ้า
อืม
แต่ต้องทำบุญทำกุศล เพราะงั้น การทำบุญทำกุศลต้องทำคือทำบ่อยๆแต่ไม่ต้องทำเยอะๆ
ค่ะ อือฮึ
ทำตามกำลังของเราเช่น เรามี10,000ทำสัก100 200ไม่ได้เดือดร้อน
อ่าฮะ
ครับ ทำบ่อยๆเวลาทำเสร็จพับเนี่ยอย่าให้เขาให้พร
อืม
นะทำกับหลวงพ่อก็ทำกับใครไหนใครไหนก็ได้ก็แล้วแต่เขาก็ต้องให้พรนะก็ว่าอย่าให้พร
ค่ะ
พระก็ต้องให้พรเพราะอย่าให้พร เรามากรวดน้ำ
อืม
แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ไม่ขอเหมือนกัน แล้วเราจะได้แต่ดวงเนี้ย ไม่ใช่เขามีทำบุญมา ก็ต้องพ่อแม่ทำบุญทำกุศลมา เพราะงั้นเขาก็จะทั้งได้โดนบันดาล ให้มา
มา
หารายการเรา
เอา อืม <laughs> ใช่ค่ะก็ฝากถึงคุณบอลนะคะก็
ครับ
มาแก้ทุก
ครับ
ปีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ และแน่นอนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้เป็นประจำที่นี่ ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ